ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องยางคอมปาวด์เนี่ยมันคืออะไร จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกครับมันก็คือสูตรยางธรรมดานี่เองแหละครับนะพี่น้องนะเกษตรกรนะครับนะที่ทำเกี่ยวกับพวกสวนยางนะครับก็รู้จักการทำคอมปาวด์เหมือนกันนะครับยางพักเท้านะครับยางยางปอกมือยางปอกคันเร่งราคาถูกๆเนี่ยมันก็เป็นคอมปาวด์ทั้งสิ้นนะครับท่านอย่าไปโดนหลอกนะครับส่วนคอมปาวด์นี่หรือว่าสูตรยางแต่ละสูตรแต่ละค่ายเนี่ยนะแต่ละคอมปาวด์เนี่ยก็ไม่เหมือนกันมันจะหนึบกว่าไหมมันจะทนกว่าไหมอันนี้มันก็แล้วแต่แต่ละค่ายแต่ละแบรนด์เนี่ยที่เขาจะทำกันนะครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามพ่วงมานะครับว่ายางสองคอมปาวด์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ยางสองคอมปาวด์เนี่ยครับก็คือหมายถึงว่ายางเนี่ยในหนึ่งเส้นเนี่ยนะมีสองสูตรนะครับอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างนะครับนะก็อันนี้นะครับก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับตัวนี้คือวานอก้านะครับในสูตรยางของเราอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งคอมปาวด์เองนะครับทีนี้เรากำลังจะพูดว่ายางสองคอมปาวด์เป็นยังไงครับก็คือยางสองสูตรในหนึ่งเส้นเนี่ยนะครับเช่นยกตัวอย่างนะในส่วนนี้เนี่ยนะก็เป็นหนึ่ง option นะครับในส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าทนนะครับแต่ว่าความหนึบจะน้อยกว่าด้านข้างนะครับนะด้านข้างนี่เขาเรียกว่า option ที่สองนะครับนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะก็จะมีความหนึบนะครับนะฮะแต่ว่าอาจไม่ทนส่วนตรงกลางเนี่ยหนึบน้อยกว่าแต่จะมีความทนนะครับ ปัญหาครับเกิดแล้วครับว่าในสามส่วนนี้เนี่ยนะกระบวนการการผลิตเนี่ยของแต่ละค่ายไม่เท่ากันนะครับ ต้องทำให้ทั้งสอง option เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวให้ได้นะครับถ้าเกิดการผิดพลาดไม่ว่ากรณีใดก็ตามนะครับท่านอาจจะเจอ option ที่สามนะครับนั่นคือการแยกน้ำเนี่ยเนี่ยคือร่อนออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ท่านเนี่ยตามมาแล้วลองคิดตามผมมาด้วยกันนะครับว่า ถ้าเราสามารถผลิตยางในหนึ่ง option และเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดและให้มีทั้งความหนึบและทนด้วย ในเส้นเดียวกันจะไม่ดีกว่าหรือครับเพื่อการหลีกเลี่ยง option ที่สามที่จะเกิดขึ้นนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ เมื่อเมื่อการผลิตเนี่ยนะครับสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยครับนะฮะยางเนี่ยทั้งทนด้วยทั้งหนึบด้วยนะครับนะในยางเส้นเดียวกันก็คือหนึ่งคอมปาวด์หรือแค่หนึ่งสูตรเนี่ยอันนี้ยากกว่าครับนะฮะ